สวดมนต์ความเพียรสี่ วันที่หนึ่ง ยี่สิบสอง ทับสิบเอ็ด หกเจ็ด ครั้งที่หนึ่ง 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 บัดนี้วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด เป็นวันที่หนึ่ง ข้าพเจ้า นางสาว Raphatsa ล้อมวัง ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด ต้องขึ้นนะโมตัสสะก่อนนะ บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักกวาเวสุอัตราคัจฉันตุเทวตาทัตธัมมังมุนิราชันสะ สุนัตตุ สัคคะโมกขะทัง สักเคกาเมจะรูเปสิริสิขะระตะเต จันตะลิกะเขวิมาเนทีเป ละเถจะคาเมตะลุวะนะคะ หะเน เคหะวัตถุมหิ เขตเตกุมมาจายันตุเทวาชะ ระถะละวิ สะเมยะ ขะคันทัน พะนาคาตินทันตาสันติเกยังมุนิวะ ระวะจนังสาทโวเมสุนตุ ธัมมะสะวะนะกะโล อะยัมภะทันตา ธัมมะ สะวะนะกะโล อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกะโล อะยัมภะทันตา สอง เป็นบทสวดนมัสการพระพุทธเจ้า นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่สามเป็นบทไตรสรณคม พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ต